สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเปลี่ยนมอเตอร์ ปัดน้ำฝน มาสด้า 2 กันนะครับ ซื้อมา100 กว่าบาท เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับ ลองไปชมกันเลยนะครับ ช่วยประหยัดในยุคโควิดด้วย ไปชมกันเลยนะครับ เปลี่ยนยังไง ทีนี้ก็จะมาดูวิธีเปลี่ยน มอเตอร์ปัดน้ำฝน มาสด้า 2 กันนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ ก็จะมี ไขควง แฉก ไขควงแฉก ไขควงปากแบน นะครับเผื่อจำเป็นใช้ แล้วก็มี ที่งัดคลิปล็อกเผื่อได้ใช้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ง่ายๆ ปกติก็จะเปิด ฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงหน้าออกนะครับ ถอดออกข้างหน้า แต่มันจะยุ่งยากไป ผมก็เลยจะมา ถอดด้านข้าง คือด้านล้อซ้ายคนขับ ล้อหน้าซ้ายคนขับ นะครับ ก็จะเลี้ยวล้อเลี้ยวขวาไป ให้มันมีช่องสำหรับที่จะ ไปไข สำหรับ ไข สกรูที่ล็อก ตรงบังโคลนนี้ไว้ เพื่อที่จะ เข้าไปดึงเอามอเตอร์ที่อยู่ด้านในออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำแบบนี้น่าจะง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลามาก คือเลี้ยวรถเลี้ยวขวาไปให้หมด เพื่อที่จะให้ล้อ เปิดช่องตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็เอาไขควงแฉก นะครับ ไขควงแฉก แต่รู้สึกว่าจะเป็นไขควง อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ก่อนว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ก็ขันตรงนี้ออก ขันตรงนี้ออก แล้วก็ ตัวข้างล่างอีก ตัวหนึ่งหรือเปล่า นะครับ เพื่อที่จะให้ รู้สึกว่าจะมีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขันน็อต ออกซะก่อนนะครับ และจะไปดูข้างในกันว่า ด้านใน มอเตอร์ปัดน้ำฝนจะอยู่จุดไหน เนื่องจากว่าหัวสกรูมัน ใช้ไขควงแฉกไม่ได้ ผมจะใช้ คีมตัวนี้นะครับ เป็นคีม ปากจระเข้ หนีบแล้วก็หมุน หมุนออกเอา ตอนนี้ผมคลายออกไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้หนีบเอานะครับ เพราะว่ามันเป็น คนละหัวนะครับ คนละหัวก็ประยุกต์ใช้เครื่องมือเอานะครับ ก็ใช้ คีมปากจระเข้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว พอออกมาบ้างก็ ใช้มือค่อยๆ หมุนออก ก็ได้นะครับ นี่ครับ หัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากคลายน็อต นี่ออกแล้วนะครับ แล้วก็งัดตัวนี้ออกมา ให้มันพเยอะออก ทีนี้ก็จะ ดึงแก้มด้านซ้ายออกมา นิดหนึ่งนะครับ ใช้มือ เข้าไปดึงออกมาเลยนะครับ ให้มันง้างออกอย่างนี้ พอง้างออกมา มันก็จะมองเห็น ด้านใน ง้างออกมาอย่างนี้ที่ตรงนี้ก็จะใช้อะไร รองไว้นะครับ ไม่ให้มันหุบเข้า ผมจะใช้อันนี้ลองดู เอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ให้มัน โอเค นะครับ เอาอันนี้เอาถุงพลาสติกรองไว้ นะครับ แล้วก็ง้างนี่ดู ก็จะมองเห็น มอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ ทีนี้ก็จะง่ายขึ้น อีกข้างล่างเนี่ยก็ ใช้ผ้าหรืออะไรมาดันไว้ก็ได้ มันจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับ ผมจะลองใช้ผ้า ม้วนๆยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ มองเห็นแล้วครับ ทีนี้ ก็จะดึงมอเตอร์ ออกมาเลย นะครับ ดึงออกมานะครับ ค่อยๆถอดนะครับ ดึงออกมาตรงๆ หลังจากที่ง้างกันชนหน้าออกนะครับ ใช้ อะไรมาดันไว้ไม่ให้มันหุบเข้าทั้งข้างบนข้างล่าง นะครับ ก็จะมองเห็นมอเตอร์ อยู่ด้านในนะมอเตอร์ปัดน้ำฝน อันดับแรกก็ดึงปลั๊กไฟ ตัวบนนี้ออกมาก่อนนะครับเอามือกดแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ดึงออกง่ายๆนะครับ ดึงออกมาแล้ว พอดึงออกมาแล้ว นะครับ ตอนนี้ดึง ปลั๊กไฟออกแล้ว ก็เหลือมอเตอร์ ก็ถอดออกจากดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ออกแรงหน่อยเพราะว่ามันอยู่นาน นะครับ ทีนี้ก็จะมีน้ำ ดึงมา ตัวนี้หลุดออกมาแล้วนะครับ หลุดออกมาแล้ว ดึงออกมาแล้ว ทีนี้ก็ค่อยๆถอดสาย เล็กๆน้อยๆทยอยออก นะครับว่ามีสายอะไรบ้าง นะครับ ลืมปล่อยน้ำปกติก็เอาน้ำออกซะก่อนนะครับตอนนี้ผม ลืมปล่อยน้ำออกก่อน มันก็จะมี น้ำไหลออกจนหมดทีนี้ก็มาถอดสายออกทีละสาย นะครับ ถอดสายออกทีละสายแล้วก็ เสียบสายเข้าไปตามเดิมแล้วก็สวมเข้าไปตรงรูนี้ เปลี่ยนลูกยางอันใหม่ด้วยนะครับก็ดึงลูกยางมา นี่ ลูกยาง นี่คือลูกยางรอง กันน้ำรั่วน้ำไหล นะครับออกจาก หม้อพัก นะครับดึงออกมาแล้ว ทีนี้ส่วนนี้ก็ ถอดออกมาทีละตัว นะครับในการถอดการประกอบก็ใส่ให้มันเหมือนเดิมก็สวมเข้าเหมือนเดิม นะครับ นี่คือลูกยางอันใหม่นะครับ อันใหม่ ถ้าเป็นอันเก่า อันเก่ามันก็จะบวมๆหน่อยนะครับ อันเก่ามันก็จะบวมๆหน่อยนี่คืออันเก่า นี่คืออันใหม่ นะครับสังเกตดูอันเก่า อันเก่าจะบวมๆนิดหนึ่งนะครับก็เป็นว่าเอาอันใหม่เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ในรู หม้อพักน้ำด้านใน นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปเลยแล้วก็ดันแรงๆเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ จะถ่ายทำยากสักหน่อยเดี๋ยวผมจะหยุดกล้องไว้ก่อน ทีนี้มาดู นะครับดูข้างใน นะครับ ตรงนี้คือตัวที่จะต้อง เสียบ โอเคมองเห็นไหมครับ ทำมือเดียว นี่ครับ ปลั๊กไฟบังนิดหนึ่ง นี่คือเสียบ ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอามือดันเข้าไปง่ายๆเพราะว่าตัวใหม่มันยังไม่บวม ก็เสียบเข้าไป หลังจากเสียบตัวนี้ก็เอามอเตอร์ตัวนี้ ยัดเข้าไปเลยนะครับ พอยัด เข้าไปแน่นๆ โอเคนะครับ ก็ดันมอเตอร์เข้าไปจนสุดนะครับจนสุดสนิทเข้าล็อกเดิม ล็อกเดิมมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อยู่ในหม้อพักน้ำเสร็จแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ที่อยู่ในนี้ก็คือเสียบปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟตัวนี้เสียบเข้าเลยนะครับ เสียบปลั๊กไฟ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ หันขึ้นข้างบนก็ดันเข้าไป นะครับ เสียบปลั๊กไฟเสร็จก็เป็นว่ากระบวนการในการ เปลี่ยน มอเตอร์ ปัดน้ำฝน มาสด้า2 ก็เป็นว่า เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็ประกอบไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรง ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมก็เสร็จสิ้นนะครับในการเสียบสายไฟตรงนี้เข้า อย่าดันแรงจนเกินไปนะครับดันพอดีพอดีนะครับ ก็เป็นว่า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องเสือเขิมชาแนล สำหรับวันนี้สวัสดีครับ